สวัสดีครับสชอนิวส์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โรงพักสำโรงเหนือนะครับ มาทำคดีของท่านทูตนริศโรจน์นะครับ คดีบูลลี่หมิ่นประมาททาง Facebook เนี่ยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ กรณี ที่ท่านทูตถูกทัวร์ลงนะครับ แล้วก็มีการให้สช ดำเนินคดีแจ้งความ ตอนนี้มีมาหนึ่งท่านนะครับ เป็นชายหนุ่มวัย 59 เดินทางมาจากจังหวัด อุดรธานีนะครับ ตามหมายเรียกของตำรวจ แนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผมนายประพันธ์ศักดิ์ภูโพแสงครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบประทานโทษอดีตท่านทูต อดีตเอกอัครราชทูตท่านนริศโรจน์เฟื่องระบินนะครับ ที่ผมได้ ไปคอมเมนต์ในเพจหนึ่ง ที่ทำให้ท่านได้รับความเสียหาย ก็ต้องผมอาจจะ ดูรายละเอียดของเนื้อหาของข่าวไม่ชัดเจน ก็ต้องผมก็ยอมรับผิดครับก็ต้องขอกราบประทานอภัย อดีตเอกอัครราชทูต คุณนริศโรจน์ เฟื่องระบิน
เฟื่องระบิน
ครับผม
คุณขอโทษแบบเป็นกิจจลักษณะหน่อยสิ มีการไหว้ขอโทษยอมสำนึกผิดจริงๆ
ครับครับ ต้องกราบประทานโทษครับ ผมยอมรับว่าผมไปเม้น ให้ท่านได้รับความเสียหาย ต้องกราบขอประทานโทษท่านอดีตท่านทูตด้วยนะครับ คุณนริศโรจน์เฟื่องระบินครับผม ขอบพระคุณครับ
คุณอายุเท่าไหร่นะครับ
อายุ59ครับ
อายุ 59 อาชีพอะไรครับ
อาชีพรับจ้างครับ
รับจ้างทั่วไป
ครับ
เดินทางมาจาก
อุดรธานีครับครับ
อุดรธานีนะครับ
ครับ
ได้รับหมายเรียกเมื่อไหร่ครับ
วันที่ หมายเรียกออกไปวันที่3รับรู้สึกจะประมาณวันที่10กว่าอยู่ครับ14 15ครับ
ลองเล่าความรู้สึกหน่อยครับว่าพอได้รับหมายเรียกแล้วเนี่ย เป็นอุทาหรณ์ให้คนทั่วๆไปอะครับ
ครับก็ ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ดูในเนื้อหาของรายละเอียด ที่เรา ว่าไม่เช็คระบบ ของข่าวที่ออกมาแล้วนี้ไปเม้นแล้วทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริง อาจจะละหลวมตรงจุดนี้ ก็ต้องยอมรับครับว่าเรา ขาด วุฒิภาวะในการที่จะ ไปเช็ครายละเอียดอย่างแท้จริง ถ้าผิดผมก็ต้องยอมรับผิดครับก็ต้องกราบขอประทานโทษท่านอดีตท่านทูตด้วยนะครับ
มีคนมาคอมเมนต์เนี่ยอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วอายุก็ตั้งมากแล้วก็เดินทางมาตั้งไกลเนี่ยน้ำเสียงโอเคสุภาพมาก นะครับ คือดูลักษณะแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนที่ก้าวร้าวในโซเชียลเลย เพราะที่ผมอ่านที่คุณไปบูลลี่ใช้ คำพูด ผ่านทางตัวหนังสือเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยว่าคนสุภาพอย่างคุณนี่จะเขียนได้แบบว่า fierce ขนาดนั้นน่ะ
ครับมันก็ต้องยอมรับครับตรงช่วงหนึ่งที่ว่าอ่านข่าวโดยที่ว่าเรา ไม่ศึกษาหาข้อมูลข้อเท็จจริงที่แท้จริง ไปดูอาจจะเป็น fake news ที่ ของสำนักข่าวที่เราไม่ได้เข้าไปศึกษาในเชิงลึก ก็เลยอาจจะสะเพร่าตรงข้อมูลตรงจุดนี้ไป ก็ต้องยอมรับผิดครับ
แล้วรู้ไหมฮะว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมาย ฝากบอกคนอื่นหน่อยสิครับ
ก็ ครับก็ เป็นเคสแรกครับที่ผมได้รับหมายเรียกก็ต้อง ต่อไป ก็คงต้องใช้ วิจารณญาณในการ คอมเมนต์ข่าวอะไรต่างๆก็เป็นบทเรียนครั้งแรกของชีวิตอายุ59ปีแล้วเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ต้องเตือนน้องๆเตือนเพื่อนที่เล่น Facebook ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆให้มันละเอียดรอบคอบอย่าให้เป็นตัวอย่างเหมือนกับผมนะครับผมเพิ่งได้รับหมายเรียกของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหมายเรียกอันแรกครับ
แล้วคุณไปคอมเมนต์ตามโซเชียลตามกระทู้ต่างๆนี่เยอะไหม
ในชีวิต
ไปด่าในลักษณะอย่างเงี้ยไปด่าคนอื่นไหมมั้ง
ก็ไม่ครับ ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะแต่ก็ชอบด่าใช่ไหม
ก็มีบ้างครับอันนี้ยอมรับ
เข็ดแล้วไหมเนี่ย
ก็คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ
อืม
ถ้าจะเม้นอะไรต้องต่อไปก็ต้องศึกษารายละเอียดของข่าว
คุณลองเล่าประสบการณ์ให้คนอื่นฟังหน่อยว่าการถูกดำเนินคดีเนี่ยมันบั่นทอนจิตใจเรายังไง เรามีความทุกข์ยากเดือดร้อนยังไงถ้าเกิดเป็นคดีความขึ้นมาเนี่ยฮะเพื่อที่คนอื่นที่เขาอยู่พวกเกรียนทั้งหลายเนี่ยยังชอบด่าคนอื่นเนี่ยจะได้
ครับ ครับ ครับก็เตือนสติของ เพื่อนๆน้องๆคือว่า นัก เพื่อนๆในคีย์บอร์ดอะไรต่างๆนี่นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นข่าวที่ไม่ ศึกษารายละเอียดท่องแท้ความเสีย หายมันตกมาอยู่กับเราเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา เสียทั้งความรู้สึกนะครับอันนี้ก็ผมโดนมาแล้วอันนี้เป็น case study ก็ จะพยายามต่อไปต้องละเอียดรอบคอบมากกว่านี้ครับ
อนุญาตให้ผมเผยแพร่นะ
ครับผม
คือ คุณอะไรนะ
ผมประพันธ์ศักดิ์ครับ
คุณประพันธ์ศักดิ์อนุญาตให้ทางสชไลฟ์ผ่านเพจแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนอกจากจะ ให้ไลฟ์ขอโทษผ่าน เพจสชแล้วยังต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายจำนวนหนึ่งด้วยนะครับไม่ใช่หมายความว่า ขอโทษแล้วก็จบกันนะฮะเพราะว่า มีการต้องชดใช้เป็นตัวเลขเพื่อที่จะให้ เป็นบทเรียนแล้วก็อย่าไปทำอีกเลยนะฮะ ถอดบทเรียนก่อนจะไปนะฮะถอดบทเรียนยังไงครับ
ก็จะพยายามต่อไปไม่ใช่พยายามครับต่อไปก็คงต้องศึกษาเรื่อง การที่จะไปเม้นใครอะไรอย่างต่างเนี่ยต้องให้ละเอียดรอบคอบและ ใช้คำที่มันสุภาพไม่ได้สร้างความเสื่อมเสียให้ฝ่าย ตรงกันข้ามนะครับ
ก็ขอบคุณนะฮะถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นนะครับถือว่าก็มีประโยชน์นะฮะการกระทำของคุณพันศักดิ์ในครั้งนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อคนอื่นนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณอดีตท่านทนายแล้วก็อดีตท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบินนะครับ ก็กราบขอประทานโทษอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับมีครอบครัวยังเนี่ยมีคนถามมีคนมาคอมเมนต์เนี่ย
ขอบคุณครับ อ๋อผมมีแล้วครับมีแต่ก็เลิกลากันไป
โอเคนั่นเรื่องส่วนตัวเขานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับขอบคุณครับ